ข้าวจะแค้น อาหารจะบ่เหลือหยังสักอย่าง สักทวนบ่เหลือเลย บ่กำหยังใดเลย งานการที่มีก็จะหมด อดสู อยู่เมืองหลวงก็จะให้ ตังบ่เหลือ ผู้หญิงก็จะต้องโดนขาย ผู้ชายก็ต้องขายแรงงาน คนต่างสัตว์จะเข้าเต็มเมือง คนต่างเตืองจะมาเต็มบ้าน ผี หา จะเข้ากินหลอง ผีน้องจะเข้ากิน ล้าน ตึงบ่เหลืออันหยังฮือสู่กินได้เลย มีฟืนฮือสู่เก็บฟืน มีฟางฮือสู่เก็บฟาง มีอาหารฮือสู่แปง คน ตั้งแรงจะขึ้น ไฟจะลามตั้งแต่เหนือไปถึงใต้ จะบ่เหลือตี้หือคนสัตว์ในน้ำจะป้ากันล่มตาย สัตว์ทั้งหลายจะหนีเข้าเมือง สัตว์เนืองๆที่เป็นอาหารจะติดโรคระบาด สู่ฟังแล้วเก็บไปไว้ เก็บไว้ในใจ เก็บแล้วบอกลูกบอกหลาน บอกคนทั้งหลาย ทั้งหลายว่าอย่างใดสูจะต้องเก็บ มีฟืนให้ฟันฟืนเก็บใส่เฟืองไว้ มีฟางเก็บฟางไว้ มีผักเก็บผักไว้ มีข้าวอย่าพึ่งสี เก็บกินเป็นข้าวเปลือก อย่าขายไปสะบดเหล้าหมดยอง ต้นไม้ไฟจะลุกตั้งแต่ตั้งเหนือ ยันพัดไปถึงตั้งใต้ ไฟฟ้าจะขาด บ่ป้อใจ คนจะดับไฟ เงินจะบ่เหลือ บ่มีตี้หื้อสูทั้งหลาย ได้ทำมาหากินแหมแล้ว ปลูกผักปลูกหญ้ารักษาธรรมชาติ ผีป่าจะดูแล ผีสินจะเข้ามา เออ บ่ตั้น แหมบ่เต่าใดแล้ว คนเดือนสามคนจะอด เดือนสี่คนจะตาย คนฉิบหายจะมานั่งเมือง คน เมืองเฟือง จะโดนตี คนเมืองผี จะเข้ามาอยู่ ในเมือง กินเรื่องกินหลอง กินลู่กินลาบ สินจะขาด ต้านจะบ่มี เศรษฐีจะตกอับ นี่ละเด้อ กูเตือนแล้วเด้อ สามปีสี่ปีนี่แล้ว ปีนี้แล้วปีที่สี่แล้วกูเตือนมึงแล้วเด้อ ตั้งใต้น้ำจะท่วม ตั้งใต้น้ำจะท่วม ฝนจะตกบ่เป็นหา ดินตั้งเหนือจะแตกละแหง ดินตั้งแป้งจะบ่เหลือบ่หลอ เอาเด้อ แล้วแต่สู้แล้ว กูก็อูได้มักอีแล้ว เทวดาคือกูได้มักอี พระอินทร์ สั่งกูไว้ สำนี้แล้วมาเตือนสู้ได้เท่านี้ สามปี ชิบหาย เมืองไทย คนจะตาย คนตั้งหลาย จะเข้าเมืองไทย ไทย จะเป็นไงได้ ต้องป้ากันตาย ไปแล้วเกิงหนึ่ง เอาเด้อ มีมาเมล็ดผักเมล็ดพืชสู่เก็บผักเก็บพืชกิน สู่อยู่ได้ถ้าสู่หวังน้ำหวังกินน้ำจะบ่มีให้สู่กินปีนี้มันจะแล้ง พายุมาเก็บน้ำก็บ่อยู่ ระวังไว้เด้อกูตึงบ่ว่าอย่างแล้ว มาได้สำนีแล้ว บอกได้สำนีแล้ว โชคดีเป็นของสู โชคร้ายก็เป็นของคน คนมีศีลมีต้านเท่านั้นแล้วจะอยู่เมืองกินเตื้อง กินได้กินหลอด ผีจะเหยาะจอดขึ้นไปอยู่บนดาวดึงส์แล้ว
สาธุค่ะสาธุ
โอ้
ไป
โอ้ย
เจ็บไหมคุณรู้เจ็บไหม
อืม เจ็บดอก กูแสะมาป่ะ
ปู่แซมาค่ะ
เออ
ว่าแล้ว